ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เอาแล้วนายกอิ๊งค์ส่อพาพี่ลุงป้าซวยด้วย อดีตรัฐมนตรีคลังชี้ช่อง กรมสรรพากรต้องตรวจสอบภาษี ปปช.ต้องมีการสอบยึดหรือว่าอายัดหุ้นคืนจากกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกวันแรกค่ะท่ามกลางการจับตาว่าฝ่ายค้านจะมีทีเด็ดอะไรที่ทำให้รัฐบาลสั่นคลอนหรือว่าเอาผิดในทางกฎหมายใดได้บ้างซึ่งก็ปรากฏออกมาค่ะว่ามีประเด็นการจ่ายภาษีที่ต้องตรวจสอบถึงมือปปช.และกรมสรรพากรล่าสุดค่ะวันนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีรชัย ภูวนาถนารานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและประธานคณะกรรมการด้านวิชาการพรรคพลังประชารัฐได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีการระบุถึงกรณีดังกล่าวว่าตั๋วสัญญาจะไม่ใช้เงินใน Facebook กรจาติกาวนิชวิจารณ์เรื่องของตั๋วสัญญาใช้เงินของนายกรัฐมนตรีบอกว่าผู้อภิปรายคุณวิโรจน์เองยังมีการใช้คำว่าใช้ช่องว่างทางกฎหมายแสดงว่าผู้อภิปรายก็ไม่ได้ฟันธงว่าผิดแบบขาวแบบดำและอธิบายว่าถึงแม้ตั๋ว พี เอ็น ไม่มีการระบุว่าต้องชำระหนี้เมื่อใดแถมไม่มีดอกเบี้ยด้วยเหมือนกับเป็นหนี้เทียมในทางธุรกิจผิดปกติแน่นอนแต่ก็อาจจะอธิบายได้ว่าเป็นธุรกรรมภายในครอบครัวคือลูกสาวขอติดเงินไว้ก่อนก็ไม่ผิดปกติที่จะบอกเขาว่าไม่เป็นไรมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้ส่วนการไม่คิดดอกเบี้ยกับลูกก็เข้าใจได้ส่วนกรณีนี้สมเหตุสมผลหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมขอตั้งข้อสังเกตดังนี้ หนึ่ง หลักกฎหมายคือ stand over form หมายความว่ายึดเอาผลทางเศรษฐกิจเป็นหลักมากกว่ารูปแบบกฎหมายดังนั้นถึงแม้กรณีนี้จะใช้รูปแบบตั๋วสัญญาใช้เงินแต่ถ้าเอาสามัญสำนึกของวิญญูชนมาจับกรณีเจตนาเป็นตั๋วสัญญาที่ไม่คิดจะใช้เงินก็ต้องถือเป็นนิติกรรมอำพรางต้องเริ่มต้นก่อนว่าทรัพย์สินเดิมอาจจะซุกเอาไว้ในที่มืดเมื่อจะเอาเข้ามาที่สว่างก็จะมีการยกย้ายเกิดมีภาระภาษีก็ควรจะต้องมีการเสียเต็มกติกากรณีถ้าจะหนีภาษีวิธีการง่ายที่สุดก็คือเปลี่ยนจากการให้ที่ต้องเสียภาษีไปเป็นการขายที่ไม่ต้องเสียภาษีโดยทำเอกสารลวงไม่ต้องกำหนดวันชำระไม่ต้องกำหนดดอกเบี้ยคือเป็นตั๋วสัญญาจะไม่ใช้เงินนั่นเอง สอง ถ้าผู้รับยังไม่มีเงินจะจ่ายค่าหุ้นก็ต้องรอจนกว่าจะมีเงินกฎหมายกำหนดว่าการรับและการให้ผู้รับต้องเสียภาษี ดังนั้นหากเป็นการยกให้ก็ต้องไม่ลวงว่าเป็นการขาย ถ้าสมมติอยากจะให้ผู้รับหุ้นต้องจ่ายเงินค่าหุ้นจริง ก็ต้องรอไว้ก่อน จนกว่าผู้รับจะมีรายได้มากพอที่จะจ่ายค่าหุ้น ไม่ใช่ไปทำนิติกรรมอำพราง นอกจากนี้ผู้ให้หุ้นส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่พ่อแม่ แต่เป็นพี่สาว สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท พี่ชาย สามร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ลุง หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาท ป้าสะใภ้ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท มารดาเป็นผู้ให้หุ้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาท ไม่มีเหตุผลที่วิญญูชนจะเชื่อว่า พี่สาว พี่ชาย ลุงป้าสะใภ้จะต้องรีบร้อนขายหุ้น ทั้งที่ผู้รับยังไม่พร้อมจะจ่ายเงิน สาม อาจมีภาระภาษีก่อนหน้า พี่สาว พี่ชาย ลุงป้าสะใภ้ที่อ้างว่าไม่ได้ให้หุ้น แต่อ้างว่าเป็นการขายหุ้นก็ต้องพิสูจน์ว่าราคาขายสมเหตุสมผลหรือไม่ และกรมสรรพากรอาจจะต้องมีการตีมูลค่าแท้จริงสูงกว่าราคาพาร์ทก็ได้ อีกทั้งกรมสรรพากรอาจจะสมควรมีการตรวจสอบว่าพี่สาว พี่ชาย ลุงป้าสะใภ้ได้หุ้นมาอย่างไร ถือเป็นรายได้ที่บุคคลเหล่านี้จะต้องเสียภาษีหรือไม่ รวมทั้งปปช.อาจจะสมควรมีการตรวจสอบว่าหุ้นในครอบครัวของบุคคลเหล่านี้ได้มาโดยชอบ หรือเป็นขบวนการซุกหุ้นของบุคคลในครอบครัวที่ต้องยึดหรืออายัดคืนหรือไม่ สี่ ความผิดสำเร็จแล้ว คุณกรณ์กล่าวนายกได้มีการชี้แจงว่าเดี๋ยวปีหน้าก็จะเคลียร์หนี้แล้ว และมีการชี้แจงว่าหนี้ส่วนนี้ก็ได้มีการรายงานปปช.มาตลอด ผมตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหากมีการกระทำนิติกรรมอำพราง ความผิดได้สำเร็จไปแล้ว การเคลียร์หนี้ไม่ได้ทำให้ลบล้างความผิดที่เกิดขึ้นไปแล้ว ทั้งนี้นายกรัฐมนตรียื่นเรื่องปปช.เป็นครั้งแรก จึงไม่สามารถอ้างว่าได้มีการรายงานปปช.มาตลอด และการรายงานปปช.ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติถูกต้องตามกฎสรรพากร ห้า ภาระภาษีไม่ใช่เกิดขึ้นเมื่อจ่ายเงินจริง เมื่อบุคคลหนึ่งได้รับหุ้น เป็นการให้ภาระภาษีเกิดขึ้นณวันที่ได้รับหุ้น ไม่ใช่วันที่มีการจ่ายเงิน สิ่งที่นายกรัฐมนตรีอ้างว่า ภาระภาษีเกิดขึ้นเมื่อมีการชำระเงินจึงไม่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการลุกขึ้นชี้แจงข้อกล่าวหาของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน ในข้อกล่าวหาหลบเลี่ยงหนีภาษีการโอนหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ ดิฉันขอยืนยันทางการปฏิบัติและเจตนาที่ดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาต้องถูกต้องตามกระบวนการข้อกฎหมายทุกอย่าง การที่จะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีคนนี้หนีภาษีไม่ได้เป็นความจริงเลย ในเรื่องของบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินขอชี้แจงให้เข้าใจตรงกันแบบนี้ การแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.
นับตั้งแต่วันที่ดิฉันดำรงตำแหน่ง ซึ่งได้มีการยื่นต่อปปช.ครบถ้วนตามขั้นตอนทุกอย่าง ขอยืนยันความตั้งใจในการปรับโครงสร้าง ผลงานของการถือหุ้นบริษัท และการซื้อขายผ่านตั๋วสัญญาใช้เงิน หรือเรียกสั้นๆว่า พี เอ็น เป็นหนังสือที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้เงินจำนวนหนึ่งให้กับอีกคนหนึ่งตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ซึ่งหนังสือดังกล่าวดิฉันได้มีการติดอากรสแตมป์ตามกฎหมายเรียบร้อย ซึ่งการซื้อขายบางรายการไม่มีการเสียภาษี เนื่องจากยังไม่มีการชำระเงิน เนื่องจากยังไม่ทราบจำนวน จึงยังเสียภาษีไม่ได้ การซื้อขายแบบนี้จะเป็นภาระหนี้สินระหว่างดิฉันในฐานะผู้ซื้อและครอบครัวในฐานะผู้ขาย ชัดเจนอยู่แล้วไม่ได้มีพฤติกรรมอำพรางใดๆ หากเกิดการซื้อขายต่างๆ ยอดหนี้ต่างๆที่เห็นก็ต้องแสดงชัดเจนในบัญชีอยู่แล้ว ดิฉันได้มีการยื่นต่อปปช.ไปหมดแล้ว สามารถที่จะตรวจสอบได้ ซึ่งวิธีการที่เล่าให้ฟังก็เป็นการปรับโครงสร้างไม่ใช่เรื่องใหม่ เป็นเรื่องที่ทำตามปกติอยู่แล้ว ส่วนเรื่องของการปรับโครงสร้างหุ้นจำเป็นจะต้องใช้การซื้อขาย แต่ณเวลานั้นดิฉันไม่ได้มีความพร้อมที่จะชำระค่าหุ้นด้วยเงินสด จึงทำตั๋วสัญญาใช้หนี้แทน ซึ่งได้แสดงไว้ในบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.เรียบร้อยแล้ว และได้มีการพูดคุยกับครอบครัวอยู่แล้วว่าเรื่องนี้วางแผนที่จะชำระแล้วด้วย โดยรอบแรกจะเกิดขึ้นภายในปีหน้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันและครอบครัวได้ตกลงกัน ไม่ได้มีปัญหาอะไร ซึ่งปปช.ก็ตรวจสอบได้เช่นกัน โปร่งใส เมื่อมีการซื้อขายต้องจ่ายภาษีเกิดขึ้น ยังไงเราก็จะหลบการจ่ายภาษีไม่ได้อยู่แล้ว
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
นายใหญ่ได้กลับประเทศไม่เกี่ยวพระเมตตา โรมแชดิวอิงโดนอาญา พบนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อนร่วมรุ่นบยศประธานปปช.จากที่วันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายรังสิมันต์โรม สสพรรคประชาชน ได้มีการกล่าวอภิปรายไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี วันที่สอง โดยมีการระบุกรณีชั้น สิบสี่ รวมถึงดีลสำคัญที่พาบิดากลับบ้านเป็นฝีมือใคร มาจากไหน ทั้งนี้นายรังสิมันต์โรมค่ะมีการระบุบางช่วงในการอภิปรายว่า นายกรู้เรื่องนี้ดีที่สุด มีพฤติกรรมไม่อาจจะน่าไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไป ท่านเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองบิดาครอบครัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ส่งผลให้ขาดความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งผู้บริหารด้วยประการทั้งปวง ซึ่งไร้ความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อช่วยเหลือบิดาให้ได้สิทธิ์เหนือคนอื่น จนนำไปสู่การทำลายหลักนิติรัฐ ทำให้ประชาชนเสื่อมศรัทธาต่อกระบวนการยุติธรรม คือการสมคบกับพวกพ้องและนั่งร้าน เพื่อสร้างระบบอภิสิทธิชนที่อยู่เหนือกฎหมาย ประสิทธิภาพทำให้ประเทศชาติเสียหายร้ายแรง การกระทำของนายกตกกรณีชั้น สิบสี่ มีความผิดอาญา โดยท่านคือตัวการสำคัญของเรื่องนี้ ไม่มีวิธีการอื่นใด นอกจากขอให้สภามีมติไม่ไว้วางใจ และให้นายกพ้นจากตำแหน่งนายก และคุณแพทองธารเป็นผู้ใกล้ชิดนายใหญ่มากที่สุด และเป็นประจักษ์พยานของกรณีชั้น สิบสี่ นายรังสิมันยังมีการตั้งคำถามในหลายประเด็น โดยนายรังสิมันค่ะมีการเผยภาพวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็เป็นวันที่นายทักษิณเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งสามารถทักทายประชาชนและบุคคลใกล้ชิดได้ ทำให้มองว่ายังไม่มีปัญหาด้านสุขภาพ รวมถึงในขณะนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังดำรงตำแหน่งนายกอยู่ และนายวิษณุเครืองามดำรงตำแหน่งรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายใหญ่อยู่ต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปี ทำไมจึงตัดสินใจกลับ และการกลับมาง่ายดายอย่างแปลกประหลาด ในยุคที่น้องสาวเป็นอดีตนายกก็ยังไม่ได้เดินทางกลับ เป็นเพราะดีลที่นายกทำมาใช่หรือไม่ และการกลับประเทศในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเพราะดิวลังกาวีใช่ไหม จึงทำให้นายใหญ่มั่นใจว่ากลับมาไทยได้ กลับมาแล้วปลอดภัย หลังจากลั่นว่าจะกลับไทยมาแล้วหลายครั้ง แม้นางสาวแพทองธารขณะนั้นไม่ใช่หัวหน้าพรรค แต่เป็นแคนดิเดตนายก และยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย มีบทบาทในการหาเสียงและออกมารวมถึงขานรับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาล รวมกับพรรคการเมืองที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ รวมกับสวและลงมติให้นายเศรษฐาเป็นนายก และในวันเดียวกันบิดาของนายกก็กลับมาอย่างประเทศไทย รวมถึงยังไม่มีการควบคุมตัว แม้ว่าจะเป็นผู้หนีคดี รวมถึงพลเอกประยุทธ์ยังขอพระราชทานอภัยโทษให้บิดาของนายกด้วย จาก แปด ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปี และช่วยให้สามารถไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจได้ นี่คือดิวแลกประเทศที่นายกสมคบเพื่อให้ดิวนี้เกิดขึ้น เพื่อช่วยเหลือพ่อตัวเองไม่ให้นอนคุกแม้แต่วันเดียว จุดเริ่มต้นชั้น สิบสี่ จึงเป็นดิวปีศาจเพื่อให้พาพ่อกลับบ้าน และกับการให้ขั้วอำนาจเดิมกลับมามีอำนาจ เท่านั้นหรือเปล่า หรือมีอะไรมากกว่านั้น และมีราคาที่ต้องจ่ายอย่างไรนอกจากนี้ในรังสิมันต์โรมยังมีการระบุว่าแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจที่ยืนยันกรณีบิดานายกป่วยยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยผบตร.
ในสมัยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีรวมถึงยังได้รับการตั้งให้เป็นกรรมการอิสระบอร์ดของบริษัทเอกชนด้วยทั้งหมดนี้สะท้อนถึงการแบ่งงานกันทำที่ข้าราชการและนักการเมืองมีนายกเป็นผู้จัดการเพื่อให้ขบวนการหลอกลวงประชาชนสำเร็จลุล่วงพฤติกรรมในอดีตของนายกแสดงให้เห็นชัดว่ามีพฤติกรรมที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตที่เหมาะสมจะเป็นนายกของประเทศประเทศไทยมีผู้ต้องขังราวเกือบ สามแสน คนแต่มีเพียง สาม คนที่ได้รับการรักษาในโรงพยาบาลนอกเรือนจำนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันโดยผู้ต้องขัง สอง คนป่วยทางจิตเวชและผู้ป่วยคนสุดท้ายพักรักษาตัวในโรงพยาบาลตำรวจนานขนาดนี้อย่างไรก็ตามนายรังสิมันต์โรมยังมีการเปิดเผยอีกว่าเมื่อครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนายทักษิณก็ได้รับการพักโทษซึ่งไม่ได้รับสิทธิ์เช่นนี้กันทุกคนรวมถึงการที่จะเข้าเกณฑ์ประเมินการช่วยเหลือตนเองในฐานะผู้สูงอายุของกรมอนามัยก็ต้องให้คะแนนต่ำกว่า สิบเอ็ด คะแนนนายใหญ่พยายามที่จะอ้างสถาบันตอนนี้คดีอยู่ที่ปปช.ยังไม่รู้ผลสรุปไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรแต่รู้มาว่านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเพื่อนร่วมรุ่นอบรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือว่าบยศ.กับประธานปปช.กรณีชั้น สิบสี่ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของนายกนี่ไม่ใช่การตำหนิเพียงเพราะบิดาชื่อทักษิณชินวัตรแต่กรณีชั้น สิบสี่ เป็นความเสียหายของหลักนิติรัฐการพังทลายของกฎหมายความสูญสิ้นกติกาบ้านเมืองที่ใช้เส้นสายปกครองบ้านเมืองด้วยผลประโยชน์เอาผลประโยชน์ชาติไปแลกกับผลประโยชน์ของครอบครัวนี่คือสิ่งที่นายกไปแลกสาเหตุที่บิดาของท่านไม่ต้องติดคุกแม้แต่วันเดียวไม่ใช่เพราะพระเมตตาแต่เป็นเพราะท่านและพรรคพวกทำดีลแลกประเทศจนสร้างความเสียหายต่อหลักนิติรัฐ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ